หนี เปิดไฟครบ โอ้ยกำแล้ว
ตาลมึงเป็น
ต้องฆ่าสีน้ำตาลผมว่า ไม่ดิต้องฆ่าสี ส้ม
สวัสดีทุกคนกันเลยนะครับ อยู่กับผมเองนะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์แชร์ sub กันด้วยนะครับผมเย้ฮ่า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 
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันใน Super Sus อีกแล้วนะครับ ทุกคนโอ้โหจะไม่ดีดมากนะครับ เราจะรีบมารีบไปนะครับทุกคนเพราะวันนี้ผมมีงานเยอะนะครับ ทุกคนนะรีบอัดคลิปนี้แล้วก็จะไปรีบอัดอีกคลิปหนึ่งนะครับทุกคนคลิปต่อไปก่อนนะครับผมจะเปิดเทอมแล้วนะครับ ทุกคนก็ใครจะเปิดเทอมก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ ทุกคนนะว่าจะเปิดเทอมแล้วนะครับ ทุกคนก็ผมเปิดเทอมวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ ทุกคนวันพรุ่งนี้วันที่สิบห้านะครับวันนี้วันที่สิบสี่วันเลือกตั้งแห่งชาติ <laughs> ก็ในวันนี้นะครับ ทุกคนเราจะมาเล่นตัวละครแบ็คจะ ไม่ได้เอาบัตร Black Jack มาลืมโทษ
Two thousand years later.
ช่วย โอเคได้มาแล้วครับทุกคนเออทุกคนเมื่อกี้แบบว่า ไม่ได้เกิดขึ้นเลยนะเมื่อกี้พอผมพูดปุ๊บแบบมันเสกให้ผมนะทุกคนเมื่อกี้เออผมไม่ได้โม้นะครับ แต่โม้ไปแล้วแหละ <coughs> Black Jack Black Jack ป้าเรียบร้อย Black Jack นะครับทุกคน
ชีวิต คือการพนันที่ยิ่งใหญ่
ชีวิตคือการพนันที่ยิ่งใหญ่ ต้องรีบออกมาก่อนทุกคนวุ่นวายมากเลย กลับเข้าไปใหม่ ออกมาแล้วกลับเข้าไปใหม่ จะได้อ่านได้ว่าผมมาตรงนี้ นี่ เดี๋ยวเปิดไฟครบ โอ้ยกำแล้ว กำแล้ว เห็นปะเห็นไหม เห็นปะ อย่าจบไวนะเกมอย่าจบไว มีหมอสวย เคตอนนี้ว่า
กูไม่ได้กินสักศพ
แบ็คแจ็ค
เมื่อกี้ใครพูดยังไม่ได้กินศพวะ
กูกูแบ็ค กูกูแบ็ค
ทุกคน ทุกคนโหวตสีน้ำเงินเลยสีน้ำเงินไม่ให้ผมผมยืนใกล้จะใกล้จะชุบแล้วการดาวน์โหลดใกล้จะเสร็จแล้วแต่สีสีสีน้ำเงินไม่
เอ้ยพูดมากพูดมากปิดไมค์
มากพูดมากพูดมาก ทุกคนสีหมู
ที่ว่าบอกว่าพูดมากอาจจะคนที่บอกพูดมากอะคนบอกที่คนที่พูดมากอาจจะเป็น
ใช่ ผมไม่รู้นะเมื่อกี้ตอนแรกอ่ะเมื่อกี้ตอนแรกศพมันอยู่ตรงไหนอ่ะผมมาเดินไปตรงห้องเก็บอาวุธอ่ะแล้วก็ลงไปข้างล่างไปแก้ไฟอ่ะแล้วก็ตอนแรกก็เดินกลับขึ้นมาอีกรอบแล้วเดินสวนไปที่มอนิเตอร์
ผมไม่รู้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 
แล้วจ้ากูกลัวคือไปเก๊กมันดัง
ทุกคน
เอาใคร
มึงเป็น
ใจเย็นวัยรุ่น
น้ำตาลมึงเป็น
เป็นอะไร
มันจะกิน
เป็นหมออ่ะ
ก็สี
การ หมอทำไมไม่รอให้หมอชูบ้าน
มึงเป็นน้ำตาลมึงเป็นมึง
อ๋อนี่เหนือผม
ตานี้
แล้วผมเป็นอะไรเป็นคนก็ผมเป็นคนไงแล้วจะเป็นอะไรได้อะเอเลี่ยนเนี่ย
คน
ตานี่หมอไม่ใช่เหรอทำไมไม่รอ
น้ำตาลมันห้าวจริงๆ
เอาแล้วโหวตเพื่อ
เอาน้ำตาล
ก็มันบอก
ผมไม่ได้ ผมว่า
ขออนุญาตปิดลำโพงนะทุกคนเถียงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย กดไวเกิน เฮ้ยน้ำเงินไม่เอานะเว้ยเฮ้ย ต้องฆ่าสีน้ำตาลผมว่าไม่ดิต้องฆ่าสี ส้ม หนีละ ชิงเลย เหลืองมาพอดีโอ้ยเหลืองอย่าเพิ่งมาตอนนี้ อ้าวเฮ้ยไอเหลืองกินศพเหรอ เหลืองกินศพ ใช่ไหม เหลืองกินศพปะ
แล้วพอมันกินกับ
อะไรครับ
สงสัยนะชมพู
กับ
สงสัยนะ
ช่วยช่วยช่วยพูด
นะ
ใครใครใครกินศพอ่ะมันมีศพขึ้นกินอ่ะ
แล้วเพื่อบอกกินไปแล้วไม่รู้ว่า ก็เลยรีบกดกดบอก
ใครมันอะไรไปเนี่ย
เออตอนนี้ผมฟังใครไม่รู้เรื่องนะครับพูดซ้อนกันอยู่ได้ฟังไม่รู้เรื่อง
พูดทีละคนครับ พูดทีละคน
เออมาหุบปากเลยนี่
ไม่ ปอบอ่ะมันกินไปแล้วศพหนึ่งนะเจอศพปุ๊บกดโหวตได้เลยนะเพราะว่าหมอมันก็ไอ้นี่รอไม่ได้แล้วรอมันกินไปเลยมันไม่กลัวแล้วรอบเนี้ย
ไม่เลย
หมอจะชุบได้นะหมอมีแต่ความชุบ
ไอ้ดอกชมพูไอ้ดอก
ใจเย็นดิเฮ้ย
สีอีปัด
เรียบร้อยน้ำตาลออกไปแล้ว
หยอก
น้ำตาลปอบเหรอ น้ำตาลปอบหรือวิญญาณ
เดี๋ยวเดี๋ยวบนวิญญาณ
เฮ้ยไม่ใช่วิญญาณปอบโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วดีไม่เดารอบแรก
เฮ้ยจะกัด ว่า ผีปอบได้ป่ะไอ้จะผีปอบ
อุ้ยโอ้โห
ไอ้สัส
สวัสดีครับ
Headshot.
ชนะเย้ยังไม่ได้เดาใครเลย
ว่าแล้ว ว่าแล้วกูแอบสงสัยสีฟ้ามินอยู่กับขาดิขาที่เดียวอ่ะแต่ก็ไม่แน่ใจปล่อยมัน
แล้วมึงไม่คิดแบบนี้ตลอดไปเลย
อัตราต่อรองอยู่ในความโปรดปรานของฉันเสมอ
ตอนแรกก็คิดว่าไอ้ฟ้ามินก็แปลกๆแล้ว
โอเคก็รอบหน้ารอปภนะครับทุกคน โอเคก็สำหรับในวันนี้นะครับผมชอบกันหรือเปล่าใครชอบก็กดไลค์กันด้วยแล้วกดแชร์กันด้วยกด sub กันด้วยนะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปมุ่งหน้าไปสู่พัน sub ด้วยกันนะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสั้นไปหน่อยแต่ขอโทษด้วยนะครับผมคลิปหน้าจัดเต็มแน่